คู่มิดฟิลด์ใช้พัชรพลอินทนีกับนพพลพลคำนะครับแนวรุกก็มีศิโรจน์ฉัตรทองคริสแดงเอลิเก้จอแดนเมเล่และมอร์แกนเจมส์ครับ
โอ้ เห็นสภาพสนามแล้ว โอ้น่าเป็นห่วง มองหาตัว คืนกลับมาให้บวร ยัดเข้ามาตรงกลางเลยครับบิลโลซิมาบิลให้หลุยส์อันโตนิโอลองยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบ พัชรพลอีกทีหนึ่ง บอลมันยังโด่งสุดท้ายเอาลงได้แล้วคริแรงเปิดมาอ้าวมิก้าสกัดไม่ดีเข้าทางของมอร์แกนเจมส์ ตรงกลางลองยิงไกล แรงสะใจครับแต่ไม่ตรงกรอบ เลือกไปที่บวร ต่อบอลได้สวยแต่ว่าจังหวะนี้ซีโร่โอ้โหล่วงลงไปแต่พุทธศิลป์ให้เป็นจังหวะได้เปรียบเอาครับคริสแรงได้บอลยังไงมองหาช่องอยู่ลองยิงไกลมันก็เบาไปครับแล้วตรงตัวนนท์ โดยลุยส์อันโตนิโอ หยอดเข้ามาลูกนี้ได้โมงมาจากข้ามคานครับสลาวุธอินแป้น ลูกาโยกเข้ามาลูกาเปิดมาลูกนี้ติดนพลแต่ลูก้าตามมาเล่นได้เอาครับหลุดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับสำหรับ 24 นาทีเศษที่ผ่านไป
จังหวะพาบอล จะเปิดเข้ากลางแล้วนพพลสกัดไม่ดีครับลูก้าตามมาเก็บแล้ว เหลียงจี้เข้ากรอบเขตโทษซาลูกนี้ถากเสาสองออกไปไม่ไกลนะครับ เลือกยิงมุมแล้วนะครับ
มองลวิน โดนนพพลดักโอ้แล้วลูกนี้จอร์แดนเมเล่ล่วงไปเจอมองลวินนะครับ เหลืองแรกมาหรือเปล่าเห็นควักกระเป๋า โดนใบเหลืองไปครับมองลวินนะครับ เล่นสั้นๆมาเอาครับให้นพพลบอลออกไปที่จตุรพัฒน์ เปิดด้วยสายโค้งเข้ามามอร์แกนเจมส์โอ้โห ลูกนี้ นี่ถือว่าเป็นจังหวะจะแจ้ง ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมแล้วครับ เป่าเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลัง ลำพูนโดยหลุยส์อันโตนิโอลองเสี่ยงวางขึ้นไปเลือกออกไปทางขวาซีโรด ขวางเข้ามาจอร์แดนมาเล่ให้ซีโรดตวัดเข้ามาอีกทีคริสแรงโอ้โหลูกนี้จังหวะจะยิงนี่โดนเข้าสกัดนะครับโดยทางลีนาเลสยังมาใหม่จอร์แดนมาเล่หยอดมา เดี๋ยวต้องดูครับ VAR ก็ต้องเช็คดูเนี่ยครับเอี้ยวตัววันเล่
ทำชิงมาให้ซิโร่จังหวะนี้ไม่ล้ำแน่นอนนะครับตบเข้ากลางมาจะกระโดดฟาดครับลูกนี้ของคริสแลงครับ ไปติดทางกิเก้ลีนาเลสครับเข้ามาขวางเอาไว้ก่อน
แต่ คือด้วยความเร็วของลีนาเลสเข้ามาขวางในจังหวะนี้แต่เดี๋ยวดูครับ VAR นี่ก็จะต้อง recheck อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ขอไปดูครับ แบบนี้ขอไปดูแล้ว ครับผู้ตัดสิน ไม่ให้ครับ ก็คงจะมองว่าเหลี่ยมนี้นี่ลีนาเลสนี่ก็คือพูดง่ายๆมีความเร็วแซงมาจากด้านหลังนะครับ อองทู ลุยส์อันโตนิโอ เปิดเข้ามาถึงบิวแต่งเอาครับเข้าซ้ายยิงโอ้โหชนเสาแล้วหมดเหมือนโอ้โหผ่านหน้าประตูออกไปไม่เข้าครับ
ลุยส์อันเดริโอเปิดมาลูกนี้ให้กับบิลแล้วดูจังหวะพักอกแล้ว แต่งจนหาเหลี่ยมยิงได้นะครับ
เปิดขึ้นหน้าไปลูก้า ลุยส์อันโตนิโอ หยอดลูกนี้ออกมามองโลวินเอาบอลลงได้ไหลต่อให้กับชัยวัฒน์ตวัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหพุ่งเข้ามาโดยอองตูนะครับแต่ว่า ลูก้า กับลุยส์อันโตนิโอ ลูก้าปาดลูกนี้แม่ มันหลุดเสาออกไปครับ ก็เหมือนกับเป็นการสะกดคู่แข่งไว้ด้วย ไปกลับ6แต้มครับเอาอย่างนี้ดีกว่าสารัตลองยิงไกล ตรงตัวนนท์ครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับก็เป็นนั้นว่า Lamphun Warriors กับ Nakhon Ratchasima เสมอกันไปนะครับ0-0แบ่งกันไปทีมละ1แต้ม ต้องไปลุ้นกันต่อนะครับในช่วงท้ายที่เหลือ